สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผมตามเคยนะครับผมในรายการ Dark Light Gaming ที วี นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Angry Bird Go กันนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับเพิ่งโหลดมาเมื่อกี้เลยนะครับ กะว่าโหลดมาแล้วจะแคสเลยนะครับ มาแล้ว เนี่ยชอบไอตัวไอตัวที่มันเหมือนตัวสีแดงไอตัวอ้วนเนี่ย <laughs> น่ารักดี แล้วดูหมวกมันอันเล็กมากครับ โอเครอก่อนนะครับ มาแล้ว Play on ที วี no Start mode โอเค หนึ่งเล่นคนเดียวกัน เล่นคนเดียวไปก่อนนะครับผม มา ผมเคยโหลดมาเล่นแล้วนะครับครั้งหนึ่ง โอ้ยก็เพชรอ้ออีกแล้ว ไม่เอา ขออภัยด้วยนะครับแป๊บนึง มาแล้ว ครับ อืม เก็บเหรียญด้วยนะครับ ก็อาจจะกระตุกนิดนึงนะครับ เก็บสองทางนะครับ ตรงกลาง อ๋อไม่ทันนะครับ กระโดดเนินจำ ไม่จำนะครับ จำ อ่านดิฟออน โอ้ไม่ดิฟ เบาเสียงหน่อย ไปปรับแต่งรถ ฟรี อะไรฟรีอ่ะ ปื๊ด โอ้ยมีกล่องนมอยู่ข้างหลังใช้ปัญหากล่องนม โอเค แข่งเหมือนเดิมนะครับ โอ้ยได้ยินเสียงอะไร โอเคมีเพื่อนแข่งแล้ว ปล่อยช้าสุดเลย ตุ้มนั่นแหละ เหยียบทับคนอื่นนะผมเมื่อกี้ ดิฟดิฟดิฟ อุ้ย โอ้ยกล่องนมหลุดไปนะ ปื๊ด แซง เอ้ยดิฟดิฟดิฟ ไอ้มาไหน อืม แน่แน่ดิฟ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 ชนชนชน มาดิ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  มาดิมาดิ รถมันแรงกว่านะครับก็ต้องยอมมันจริงๆแต่ว่าเราก็ต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเข้าท่าจบแบบสวยๆเลย อือหือ อืมดิฟเข้านะครับ ได้สองดาวนะครับผม ได้ตังค์เพิ่มอีกร้อยยี่สิบบาท โอเค เกมนี้ก็เป็นเกมที่ใช้ได้นะครับ ให้เล่นมันดิ อะไรอ่ะ อ๋อ อัปเกรด อ่ะ อ๋อ เราต้องไอ้นี่ top speed เนี่ย acceleration อ้าว ไม่ได้ อืม มีอันนี้อันเดียวที่อัพได้นะครับ เด้หัวเป็นไง เจ็ดสิบหกซีซีแล้วนะครับ เมื่อกี้สี่สิบมั้ง จะไม่ผิดนะครับ เคมาแล้ว อ้าว ไอ้นี่คนเดียวอ่ะ โว้ม อ๋อ ห้ามชน อัดไปเลย โอ้ย เราจะพังแล้ว ต้องไปให้ถึงเส้นชัยก่อนแล้วมันเวลาจะหมดนะครับ ก็ต้องห้ามชนนะครับ เฮ้ย กล่องของขวัญอะไรอ่ะ โอเค อ๋อไงนะหลบหลบ โดนแฟ้ โอ้ย เวลายังเหลืออยู่ แล้ว ยังทันนะครับผม เอียดดิฟ โอ้โห ดิฟไม่ทัน โอเคนะครับ โอ้ยได้ของขวัญคืออะไรนี่ อ๋อได้เจม ได้นี่นะครับได้เพชรมั้ง เป็นน้ำแข็งอะไรสักอย่าง เดี๋ยวไปอัปเกรดรถอีกนะครับ อัพ top speed ให้เต็มเลยกับ acceleration ออมออี โอ้โห เป็นแปดสิบเจ็ดซีซีนะครับเมื่อกี้เจ็ดสิบสี่ มั้งนะ กินแตงโมกันดีกว่า ทำลายแตงโมนะครับ ก็เดี๋ยวเล่นด่านนี้เสร็จก็จะปิดคลิปแล้วนะครับนานเกินละ ไม่ใช่นานเกินขี้เกียจเล่นไม่ใช่นะครับถุย ต้องเก็บแตงโมให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ต้องเก็บแตงโม โอ้ย ได้ครบแล้ว โอ้โหไม่ได้นะครับด้านนี้ ฟืบ ขออีกนิดนึงนิดนึง โอเค ต่อไปเป็นเงินแล้วนะครับผม อ๋อ เดี๋ยวนะพอเก็บแตงโมเสร็จก็ได้เงิน แหวน ตรงนี้ผ่ากลางนะครับ ดิฟหาร โอเคนะครับได้ตังค์เพิ่มไว้ด่านนี้ ได้สองดาวตลอดเลย โอ้ยได้มาสองร้อยสามสิบบาทนะครับ ตังค์เป็นสองร้อยหกสิบสอง เหมือนเดิมครับอัพทีละอันให้หมดนะครับ ร้อยหนึ่งซีซีแล้ว ดีเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันครั้งต่อไปนะครับ ว่าจะได้ แข่ง เก็บเงินนะครับผม แข่งเก็บเงินนะครับ โอเคนะครับ แล้วสำหรับ part นี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนชอบกันนะครับ แล้วก็ก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคนไหนที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่จากพวกเรานะครับ แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ ไลค์ก็ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ก็อยากให้เพื่อนๆดูก็กดแชร์กันได้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ